เบรกสุดท้ายของเสรีดราม่าในค่ำคืนนี้แล้วครับบอกแล้วครับวันนี้จะตอบคำถามการส่งคำถามมานะครับ 4642200 ครับหรือ Facebook ก็ได้ /เสรีดราม่าอันนี้เป็นคำถามที่เข้ากับอาจารย์มากเลยครับว่าด้วยเรื่องละครอาจารย์ติดตามเรื่องตามรักคืนใจอยู่เนาะเขาถามนี้ครับอาจารย์ครับเห็นด้วยกับบทบาทพระเอกไหมว่าสมควรหรือเปล่าที่ปฏิบัติตนกับนางเอกในฐานะนายจ้างกับลูกจ้างในไล่แบบในละครคือห่วงใยมากเกินไปพยายามถูกเนื้อต้องตัวนางเอกใกล้ชิดแบบถือวิสาสะแตะอ่างตลอดเวลาเกรงว่าเด็กรุ่นใหม่จะคิดว่าเรื่องเป็นปกติอาจารย์อย่างนี้อาจารย์ว่ายังไง
พี่ไม่ได้พูดเรื่องต่างแต่ในต้องตัวเพราะมันมาไกลแล้ว
อ่า
คือสังคมมันมาไกลแล้ว แต่ที่พี่พูดพี่ก็โพสต์ ใน Facebook ของพี่
ครับ
พี่ก็บอกว่า ลูกจ้างที่ก้าวร้าวกับนายจ้างในขนาดนี้เนี่ย ถ้านายจ้างไม่บ้าตัณหาคงไล่ออกไปนานแล้ว
เนาะทำอะไรก็เสียหายไปหมดแล้วก็ก้าวร้าวจริงๆ
คือเถียงเจ้านายเนี่ยไม่ใช่แบบอธิบายนะเถียง
อธิบายกับเถียงต่างกันใช่
ใช่ คือถ้าอธิบายก็คืออย่างนี้นะคะคุณสิงห์ค้าที่เป็นอย่างไรอันนี้แม่ฉันจะทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ยตลอดเวลา
อาจารย์กลับไม่ได้เห็นมุมเรื่องของการแบบแตะเนื้อต้องตัว
แต่เนื้อต้องตัวนี่โอ้ยจะไปว่าเขาเลยความเป็นจริงน่ะ
แต่กันยิ่งกว่านี้
เด็กมันไปยิ่งกว่านี้แล้วนะอย่างที่เขาบอกจะไปชี้โพรงกระรอกบอกไม่ใช่กระรอกอยู่ในโพรงตั้งนาน
ใช่เรียกมันออกมาเถอะ
นะ ใช่
ดังนั้นอาจารย์มองเห็นว่าเป็นความสัมพันธ์ที่น่ากลัวระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างต่างหากที่ว่าถ้าลูกจ้างเป็นอย่างนี้ฉันไล่แกออกไปนะ
แล้วมีคนตอบว่าไงรู้ไหม
ฮะ
บอกที่นายจ้างยอมเพราะนางเอกสวยแสดงว่านายจ้างบ้าคนสวย
นี่ไง
นี่มีคนตอบพี่นะคือพี่เขียนไปบอกว่าเนี่ยในชีวิตจริงเนี่ยถ้าเกิดมีลูกจ้างแบบนี้ก้าวร้าวกับเจ้านายขนาดนี้เนี่ยใครเขาจะเอาไว้นะ
อย่างนี้
เสร็จแล้วก็มีคนมาตอบบอกว่าที่เจ้านายยอมเนี่ยเพราะเจ้านายบ้าคนสวย
ก็เรื่องละครแหละเป็นนานาจิตตังแต่อาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์เห็นในมุมนั้นมากกว่านะครับมีคำถาม
เรื่องแต่นั้นต้องตัวอย่าไปถือเลยค่ะ
เนาะช่างมันไปเรื่องไป
ไปไกลกว่านั้นเยอะแล้ว
อาจารย์บอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่ต้องชี้โพงให้กระรอกให้เรียกกระรอกออกมาจากโพรงดีกว่ามันอยู่ในนั้นแล้ว
ใช่
อันนี้เขาบอกว่า ไปเดินแพลตินัมนะครับแล้วก็ได้ยินคนสองคนทะเลาะกันเป็นผู้ชายด่าผู้หญิงนักท่องเที่ยวผิวสี2คนเป็นผู้ใหญ่2เด็กเล็ก1ผู้ชายแบบด่าอยู่ฝ่ายเดียวจับใจความได้ว่าเด็กซนแล้วไปชนหุ่นโชว์เขาล้มแล้วเข้าใจว่าแม่คงไม่ซื้อของในร้านแล้วก็ คนที่ด่าเนี่ยน่าจะเป็น แรงงานต่างด้าวใช้ภาษาอังกฤษคล่องมากด่าอยู่เกือบ20นาทีดังตวาดแล้วก็ประจานคนที่เห็นเนี่ยเขาบอกเขารู้สึกสงสารนักท่องเที่ยวเจอแบบนี้ถ้าเขาไปเล่าให้เพื่อนนักท่องเที่ยวฟังก็จะหาว่าคนไทยเป็นคนปากร้ายแล้วก็ทำให้เราประเทศเราเสื่อมเสีย
หมายความว่าคนไทยด่านักท่องเที่ยวเหรอ
ใช่แล้วก็เขาบอกว่าเขาโทรไปให้เล่าให้เจ้าหน้าที่ของห้างรับรู้เรื่องแต่ก็ไม่ได้จัดการอะไรเลยผมขอให้อาจารย์เสรีช่วยเป็นพลังเสียงช่วยพูดเรื่องนี้ให้หน่อยผมสงสารมากครับผมรู้สึกว่าเขาอับอายหมดสนุกในเมืองไทยทันทีและจะจำแต่สิ่งไม่ดีในเมืองไทยไปตลอดชีวิตวันข้างหน้าเขาอาจจะไม่มาอีกอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์
เรื่องจริงค่ะ คือไม่รู้นะคือเป็นพี่เนี่ยอันนี้นิสัยส่วนตัวพี่นะ
ครับ ครับ
เวลาใครทำอะไรที่ไม่ดี
ครับ
โดยไม่ได้เป็นความตั้งใจพี่ไม่เคยดุนะ เพราะถ้าเกิดเขาตั้งใจทำชั่วเนี่ยพี่ดุแน่
นะต้องควรโดนด่าด้วยซ้ำมากกว่าดุเพราะแกตั้งใจ
ใช่ อย่างเช่นเอาของจริงนะครับ
ครับ
เมื่อตอนพี่เล่นละครอยู่ที่มณเฑียรเมื่อ30 กว่าปีที่แล้ว
ครับ
พี่นำเอาขวดคริสตัลโฮย่าไปเข้าฉาก้
โอ
นะคะ ทำเป็นขวดวิสกี้ วันหนึ่ง ในถวันซึ่งเป็นบาร์เทนเดอร์ มีหน้าที่ต้องเอาน้ำชาใส่เข้าไปในขวดนั้น เธอน้ำชาที่ร้อนเกินไปใส่
แตก
มันก็แตก พอพี่กลับพี่มาถึงโรงละครในเย็นวันนั้นเธอหน้าซีดมากแล้วบอกอาจารย์ครับ ขอโทษ ผมทำขวด
ขวดแตก
พี่ก็บอกว่าแล้วมันมีขวดคล้ายๆกันอยู่ในโรงแรมนี้บ้างไหม
อ่า
ไปหามาแล้วก็รีบเอาน้ำชาใส่ไปวางในฉากซะ
เพราะเราต้องใช้ เราต้องใช้เข้าฉาก
ถวันตกใจถามแล้วอาจารย์ไม่โกรธผมเหรอ
อ่า
ก็ถามว่าแล้วถวันตั้งใจทำหรือเปล่า ไม่ได้ตั้งใจ แล้วถวันเสียใจไหม เสียใจ แล้วแก้วมันเสียไปยัง
เสียไปแล้ว
เสียไปแล้ว สองเสียแล้วนะถวัน
เสียใจเสียของ
ถ้าอารมณ์พี่เสียอีกหนึ่ง
เป็นสามเสีย
มันจะกลายเป็นสามเสีย เพราะฉะนั้นพี่ก็ไม่เห็นประโยชน์อะไรที่จะอารมณ์เสีย เพราะถ้าพี่อารมณ์เสียยังไงซะ ขวดนั้นก็ไม่คืนตัวมาหรอกมันแตกแล้วมันก็คือแตก
เนาะ ตายละคุณถวันต้องมีความสุข
โอ้ยเธอขอบคุณขอบใจพี่ แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งเร็วๆนี่เองเมื่อเดือนที่แล้วนี้
ครับ
พี่เนี่ยตอนที่พี่ขึ้นบ้านใหม่พี่สั่งให้คนทำ จานชามถ้วยแก้วต่างๆเนี่ยเป็นชุดที่เป็นคิวปิดเป็นกามเทพ
อ่า
นี่มันก็มีที่ใส่ แปรงสีฟัน เป็นกามเทพเด็กทำความสะอาดห้องน้ำแตก
ปัดแตกนะ
พอพี่กลับมาเธอก็มายกมืออาจารย์ขอโทษหนูทำแตก พี่ก็บอกเห็นแล้วล่ะ ลองไปดูในตู้ซิมีอีกอันหนึ่งหรือเปล่า ถ้าอีกอันมีอีกอันหนึ่งแปลว่าเปลี่ยน เธอก็ไปหามีจริงๆก็จบ
เนาะ เขาก็บางทีเวลาเราด่าเขาก็อาจจะรู้สึกอายแต่ไม่จำแต่อันนี้เขาจะจำเนาะอาจารย์เนี่ยเขาจะรู้สึกว่าฉันจะไม่มีทาง
ก็คือพี่คิดว่าถ้าพี่อารมณ์เสียเนี่ยถามแก้วใบนั้นเนี่ย มันจะก่อตัวขึ้นมาใหม่ไหม
ก็ไม่กลับ ไม่อยู่ดี
แล้วถ้าเราดุไปเนี่ยเด็กที่มันเสียใจกับการทำแตกตกใจกับการทำแตกมันจะใจเสียมากกว่านั้นไหม
เสีย เข้าไปอีก เนาะ
แล้วมันจะอยู่ในบ้านเราอย่างไม่มีความสุขต่อไปใช่ไหม คือเขาจะมองว่าเรานี่โกรธเขาเรื่องนี้แล้วก็จะอยู่กับเราต่อไปยังไง
เราก็ร้ายก็ด่า
พี่ก็ไม่ทำอารมณ์อะไรทั้งสิ้นอันนี้ส่วนตัวพี่นะพี่เป็นคนอย่างนี้จริงๆ
แต่จริงๆเอามาเป็นข้อคิดกับคนในสังคมกันได้เลยนะอาจารย์เพราะทุกคนก็ร้อนใส่กันไปหมดแล้วเนี่ยช่วงเนี้ย
คือถ้าคนทำอะไรด้วยความไม่ตั้งใจอย่าโกรธเลยค่ะ
เนาะ
เพราะถ้าคุณโกรธไปสิ่งที่มันเสียไปแล้วมันไม่กลับคืนมา
เนาะ ก็เป็นคำตอบที่ดีสำหรับคุณเลิฟไทยแลนด์ที่ส่งมา
นี่อย่างพี่ไปเมืองนอกคราวนี้กระเป๋าพี่หาย
อ้าวไปหายังไงอาจารย์
หายทั้งกระเป๋าเลยมีตังไทยนั้นประมาณ 7-8 พันบัตรเบิดเครดิตหายหมด
ไปทำอีท่าไหนอาจารย์
แล้วก็ พี่คงหยิบออกไปวางแล้วก็ไม่หยิบกลับเข้ามา
อ่าฮะ อ่า
ในกระเป๋าเราจนกระทั่งมาถึงห้องแล้วถึงรู้ ในขณะที่หลายคนใจเสียพี่บอกว่าอันนี้ใครอย่าหมั่นไส้พี่นะ พี่พูดบอกว่า เงินหาง่ายกว่าอารมณ์
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอย่าอารมณ์เสีย
แล้วมาเที่ยวด้วยเนอะถ้าเสียอารมณ์นะก็
เพราะอารมณ์ดีเนี่ยมันหายาก
ใช่
แต่เงินเนี่ยมันหาง่ายแล้วมันก็จริงนะว่าเงินพี่หายประมาณ 8,000 นะกระเป๋าก็ราคาประมาณ 3,000 นะ พี่กลับมาถึงวันที่22นะวันที่23นะพี่ก็ไปบรรยายนะพี่ก็ได้ 35,000 แล้ว
ก็จบเนาะดังนั้นอย่างที่อาจารย์บอกอารมณ์เสีย มันเสียง่ายดังนั้นอย่าเสีย
คืออารมณ์ดีหายาก
รักษาเอาไว้ใช่
เงินหาง่ายกว่าอารมณ์ดี
หาง่ายกว่า นะรักษาอารมณ์กันไว้ไหนมีข้อความมาเขาบอกเบื่องานค่ะอาจารย์แต่ต้องทำมีวิธีไหน
ปรงสิคะ
ที่ให้กำลังใจคะ
ปรงสิคะ แล้วเราต้องคิดว่าเราทำงานเพื่ออะไร
ทำไม เดี๋ยวอาจารย์ ไอ้ที่บอกมีปัญหาเนี่ยรายได้เขา 90,000 บาทต่อเดือนด้วยอาจารย์
ก็นั่นสิเราต้องถามเราทำงานเพื่ออะไร แล้วถ้าเราเบื่องานตรงนี้ เราหางานใหม่ได้ไหม และงานใหม่ที่เราหานั้นเนี่ยเรารู้หรือยังว่ามันจะเป็นยังไง
แล้วมันจะดีอย่างนี้ไหม
เพราะฉะนั้น ลองเอาวัตถุประสงค์ในสิ่งที่เราทำ
ครับ
เหมือนอย่างพี่เนี่ยถามว่าพี่เบื่อไหมกับการออกกำลังกายเบื่อ
เบื่อ
แต่ในขณะเดียวกันพี่ก็บอกอยากอายุยืนไหม
อยาก
อยากให้หัวใจเนี่ยดีไหม เพราะฉะนั้นเบื่อไงพี่ก็ออกกำลังกาย
ต้องออกกำลังกาย มันมีข้อดีมากกว่าข้อเสีย
เพราะฉะนั้นเราเบื่องานเราก็ถามงานเนี่ยให้รายได้กับเราไหม แล้วถ้าเราเบื่องานนี้เราหางานใหม่ได้ไหม
ถ้าได้ก็ย้ายไปจะได้ไม่เบื่อ
แล้วงานใหม่มันจะดีเหมือนตรงนี้ไหม
อันนี้ไม่รู้แล้วคุณต้องประเมินดีๆใช่
เพราะว่าเราจะเจอปัญหาวัฒนธรรมองค์กรนะ
เราต้องประเมินดีๆ
ใช่ไหมบางทีเราอยู่กับบางวัฒนธรรมได้อย่างสุขสบายแต่เราอยู่บางวัฒนธรรมเราอยู่ไม่ได้
ใช่ เนาะก็ประเมินดีๆอาจารย์ครับคนเลี้ยงตุ๊กตาเทพเกี่ยวกับอะไรความอยากมีลูกหรือเปล่า
เปล่า
เนาะเขา
คนที่เขาไปซื้อตุ๊กตาเทพมาเนี่ยเขามีการปลุกเสก
ใช่เขาเหมือนแบบ
แล้วคนก็เชื่อในเรื่องการปลุกเสกนั้นปลุกเสกว่าจะให้เป็นตุ๊กตาเทพในแง่ไหนอย่างไร
ใช่ ให้ มีคุณทางไหนทางนางอะไรอย่างนั้นไม่ได้
แล้วเขาก็ซื้อกัน 3,000 5,000 อะไรก็แล้วแต่แล้วก็เอามาอุ้ม
แต่เราสองคนก็ยืนยันเหมือนเดิมนะจ๊ะเนาะเราไม่อุ้มเนาะ
ลูกชายเลขาพี่ซึ่งเป็นดารานะคะก็อุ้มค่ะเป็นผู้ชายค่ะ
เนาะ
อุ้มค่ะ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเราก็ไม่
เขาซื้อมา 5,000 เนี่ย
มาเราไม่เขาเรียกอะไรไปก้าวล่วงคำถามต่อไปเพื่อนสนิทเป็นคนก้าวร้าว ยังไงครับชอบพูดจาขึ้นเสียงควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ทำยังไงดีอาจารย์
เดินหนีเมื่อเขามีอารมณ์เช่นนั้น
บอกว่าเพื่อนเขาเพิ่มมาว่าเป็นคนนิสัยดีแต่ว่าควบคุมอารมณ์ไม่ได้
ก็ใช่เวลาที่เขาเป็นอย่างนั้นเดินหนี
เดินหนีแล้วเกิดเขาไปก้าวร้าวใส่คนอื่นอาจารย์เราเดินหนีมันจะเกิดมันโดนต่อยล่ะจะทำยังไงดี
อันนั้นช่วยไม่ได้
อ่า
กรรมของแต่ละคน
อืม
ในเมื่อเขาไปด่าคนไปก้าวร้าวใส่คนแล้วเขาโดนมันก็คือกรรมของเขา
เนาะ
เพราะว่าเราช่วยอะไรเขาไม่ได้แต่เราไม่อยากเห็นเขาตอนที่เขากำลังประสบกรรม
อืม ง่ายที่สุดคือเดินหนีไปเนาะ
ใช่
ช่วงท้ายแล้วอาจารย์วันนี้เราพูดกันเรื่องอารมณ์ร้อนๆเยอะนะครับคุณผู้ชมก็ฝากเอาไว้นะครับใครที่มีปัญหาเรื่องนี้อาจารย์บอกว่าอย่าเสียอารมณ์ง่ายอารมณ์ดีมันหายากเก็บอารมณ์นั้นไว้ดีกว่านะครับก่อนจะทิ้งท้ายกับอาจารย์ก็ย้ำกันอีกทีนะครับรายการเสรีดราม่าของเรานะครับ on air กันสดๆทุกวันอาทิตย์นะครับ 2 ทุ่มตรงนะครับใครชมย้อนหลังก็ไปที่ Facebook ไปที่ supernt.co.th นะครับส่วนใครจะทิ้งข้อความไว้ก็ไปที่เสรีดราม่าก็ได้วันนี้นะครับขอบคุณดอกไม้สวยๆจากเมลโรสครับโคมไฟสวยๆ chandelier สวยๆจากโฮมโปรช่วงสุดท้ายแล้วให้อาจารย์ดร.เสรีทิ้งท้ายครับเชิญอาจารย์ครับ
ความโกรธที่เกิดขึ้นจากการกระทำของคนบางคนที่ไม่มีความตั้งใจนั้นไม่ได้ช่วยทำให้อะไรดีขึ้นเลยค่ะแต่ทำให้คนนั้นทั้งเสียใจและใจเสียดังนั้นพยายามนับ1 ถึง 100ก่อนที่จะโกรธนะคะ ความโกรธเป็นเหมือนไฟที่จะเผาผลาญเซลล์ในร่างกายของเราที่ทำให้เราแก่ง่ายแต่ถ้าเราเป็นคนที่ไม่โกรธก็แปลว่าเราไม่มีไฟมาเผาเซลล์เราก็จะเป็นคนที่แก่ช้า67แล้วค่ะลองดูหน้าสิคะ ลาละค่ะ